อย่างที่พี่ชายใจดีคนนั้นว่าล่ะครับ หากรอให้ทุกอย่างพร้อม จนตายผมก็คงไม่ได้ออกมา
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขึ้นเองได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว Thank you. โอเค โอเค Thank you. ขอบคุณครับ ถือว่าเป็นปัญหาเหมือนกันครับพวกทางที่มันไม่สม่ำเสมอหรืออะไรเงี้ยฮะเพราะว่าด้วยล้อวีลแชร์มันค่อนข้างจะเล็กแล้วบางทีเราไปสะดุดหรืออะไรเงี้ยทำให้หน้ามันคว่ำซึ่งจริงๆแล้วไอ้ปัญหาหรือเรื่องพวกนี้เนี่ย คนทั่วไปอาจจะเข้าไม่ถึงแล้วก็ไม่เข้าใจถึงว่าไม่รู้สึกถึงว่ามันคือปัญหานะฮะแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละฮะ น่าจะฆ่าคนพิการได้เลย ไม่เป็นไรฮะยังไหวฮะ
จริงอยู่ครับที่โลกภายนอกนั้นอาจจะไม่สะดวกสำหรับผมเท่าที่ควร แต่ถึงจะเจ็บตัวก็ยังดีกว่าเก็บตัวอยู่ในบ้านอย่างเงียบเหงา เพราะสำหรับผมการใช้ชีวิตอย่างนั้น นอกจากเป็นการซ้ำเติมตัวเองแล้ว ยังปิดโอกาสไม่ให้โลกภายนอกรู้จักความพิการหนักเข้าไปอีก
ขืนมานิ่งๆรอให้สังคมพร้อมอ่ะผมเชื่อว่าช่วงชีวิตหนึ่งในปัจจุบันไม่มีทางพร้อมหรอกไอ้บ้านเราอะฮะผมรู้สึกอย่างนี้เลยกับการเดินทางเวลาเจอคนก็ร้อยทั้งร้อยอ่ะยังไม่เคยมีใครเข้ามาแบบโหน่าสมเพชนะ <laughs> อะไรเงี้ยเฮ้ยทุเรศว่ะเดินมาออกมาทำไมอะไรเงี้ยไปอยู่ที่บ้านไปอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่เคยเจอมุมนี้อะไรเงี้ย
อืม อืมฮะ
แต่คนพิการเองจะปิดตัวกับความรู้สึกที่ว่าถ้าออกมาแล้วคนต้องมองเป็นเรื่องที่แบบว่า
อืม
นะเพราะว่าอย่างคุณนิ้วกลมเองคุณเอ๋
อืม
ก็คงจะ ถ้าว่ากันตามตรงก็แทบจะไม่เคยเห็นคนพิการออกมาอยู่ในสังคมเลยจริงๆนะ
อืมฮะไม่ได้พบเห็นเขาเดินสวนกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยฮะก็เป็นไปได้ว่าผมก็ไม่เคยสังเกตนะฮะพอโสพูดก็เลย
ฮะ ฮะ ฮะ
คิดพอคุยกับโสก็คิดว่า มีคำว่าพิการมันน่าคิดเหมือนกันนะ
ฮะ
ว่าพิการคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
คนที่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้มันเรียกว่าพิการหรือเปล่า
อืม
หรือคนที่ร่างกายปกติ
ครับ
แต่กลับไม่ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้อย่างนั้นมันพิการหรือเปล่า
ใช่ ใช่ฮะ
มันก็น่าคิดเหมือนกัน
<laughs>
ผมว่าความแข็งแรงจากข้างในมัน
ครับ
สำคัญมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีคนมีภาพของคนพิการแบบนี้ให้เห็นเยอะๆผมก็คิดว่า ความรู้สึกหรือทัศนคติก็จะเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆผมชอบที่คุณโสพูดเมื่อกี้นะฮะว่าการให้เห็นว่า เฮ้ยถ้าใจแข็งแรงอ่ะเราไปไหนก็ได้นะฮะนั่นคือการพูดกับคนพิการแต่ในอีกมุมหนึ่งคือมองจากมุมของคนที่ไม่พิการเขามองไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหคือขนาดเราดูเหมือนจะมีแข้งขาที่แข็งแรง
ฮะ
เรายังไม่ทำอย่างเขาเลยฮะผมว่าก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขาปกติเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ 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 <laughs> รู้สึกดีจังเลยมีคนชม
เฮ้ยผม ชื่นชมนะฮะผม
<laughs> ครับ
ว่าคนเรามักได้แรงบันดาลใจจากอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
จากคนที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะรู้สึกไม่ดีนะ
ครับ
เฮ้ยแต่เขาแข็งแรงว่ะ
ฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปน้องหน่อยนะครับ ยิ้มไม่เห็นฟันเลยนะเอาใหม่เอาใหม่
ผมเห็นด้วยอย่างที่คุณนิ้วกลมว่าครับ
หัวเราะได้ปะหัวเราะ
แรงบันดาลใจจากผู้คน
ยิ้มอย่างเงี้ย
เป็นกำลังใจผลักดันให้ผมมองชีวิตสวยงาม
ยิ้มยิ้ม
เชื่อไหมครับว่าผมกอบโกยเอากำลังใจและแรงบันดาลใจได้ง่ายมาก จากการเดินทางใกล้ๆในกรุงเทพมหานครแห่งนี้
ขอบคุณครับ
กรุงเทพนี่แหละครับ ที่ช่วยย่นย่อสัจธรรมของโลกทั้งใบให้ผมได้เห็นอย่างชัดเจน คนรวยที่สุดก็อยู่ที่นี่ คนจนที่สุดก็อยู่ที่นี่ พื้นที่บางพื้นที่ในกรุงเทพยังเปิดให้ชีวิตคนยากไร้บางคนได้พอเลี้ยงชีพดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยเฉพาะคนชายขอบที่สังคมหลงลืม ไม่ว่าจะเป็นคนไร้บ้าน หรือคนเก็บของเก่าเหล่านี้ กรุงเทพยังเป็นพื้นที่ให้คนยากจนต่างถิ่นหลายที่เข้ามาทำมาหากิน
นี่มัน
และในค่ำคืนในบางซอกหลืบของเมือง ก็เป็นพื้นที่พิเศษของเพื่อนคนพิการบางกลุ่มครับ
ถ่ายวันนี้จะ
ที่ถนนสุขุมวิทย่านซอยนานาเนี่ยแหละครับ เป็นทั้งพื้นที่ทำมาหากิน
ถ่ายตอนนี้
และพื้นที่สำหรับเปล่งเสียงของคนหูหนวก พวกเขาเล่าว่าเหตุที่ได้มาทำมาหากินกันที่นี่จนเป็นล่ำเป็นสัน เกิดจากการชวนชวนกันหลังเรียนจบจากโรงเรียนโสต
ได้ไหมครับว่าเอาอันไหนให้ชี้เอา
และบอกต่อกันไปเรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่น
แล้วก็จิ้ม อ๋อครับ
มาที่นี่จึงได้ทั้งอาชีพ ได้ทั้งเพื่อน และได้ทั้งพื้นที่ในการสื่อสาร นอกจากวัดวาอารามอันสวยงาม ความทันสมัยและตึกสูงระฟ้าแล้ว ผมคิดว่าเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของกรุงเทพคือชีวิตของผู้คน หาบเร่แผงลอย คนเล็กๆไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม คนยากจนเหล่านี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างเมืองกรุงเทพ ก็ฟันเฟืองเล็กๆเหล่านี้ไม่ใช่เหรอครับ ที่ทำให้เรามีอาหารอร่อยราคาถูก และผม
สวัสดีครับ
คงไม่มีวันรู้จักกรุงเทพและรักกรุงเทพมากขนาดนี้ หากผมไม่ออกมาเดินทาง และเรียนรู้ที่จะทำความรู้จักกับความยากลำบาก ทั้งจากชีวิตตัวเองและชีวิตคนอื่น เช่นเดียวกับที่นิ้วกลมพบประสบการณ์เช่นนี้ จากการเดินทางเช่นกันครับ
เป็นไงขายดีไหมครับเศรษฐกิจอย่างนี้
ผมคิดว่า มีการนอนธรรมดาธรรมดาครั้งหนึ่งเองฮะของชีวิตผมแล้วก็ผมคิดว่ามันก็เป็นการนอนที่ตื่นขึ้นมาแล้วมันเปลี่ยนชีวิตผมเหมือนกันก็คือการนอนข้างถนนที่โตเกียวนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือไปด้วยเงินที่มันน้อยมากแล้วเราก็ไม่มีเงินที่จะพักโรงแรมทุกคืนนี้ไม่มีโอกาสได้นอนโรงแรม
ครับ
ก็เลยบอกเพื่อนว่าอ่ะก็คุยกันกับเพื่อนว่าอ่ะก็นอนพื้นนอนข้างถนนเนี่ยแหละ
ครับ
ซึ่งเราก็กลัวนะฮะว่าเราก็ได้ยินมาเยอะให้ญี่ปุ่นยากุซ่งยากุซ่าตื่นมาไม่มีนิ้วก้อยว่าอะไรเงี้ยก็นอนไปก็ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาฮะมันรู้สึกมั่นใจขึ้นมาแบบประหลาดนะฮะก็บอกเพื่อนแบบ
ใช่ใช่ อ่าฮะ
นอนได้วะ
อ่าฮะ
มันคือการนอนข้างถนน มันไม่เคยมาก่อนนะฮะแล้วก็ในต่างแดนแล้วก็มันเป็นทริปแรกที่ผมไปฮะแล้วผมก็แล้วก็เที่ยวอยู่ที่โตเกียวอีก9วันด้วยเงินที่มันน้อยมาก
ฮะ อ่าฮะ ครับ โอ้โห
แล้วก็ได้เจอประสบการณ์เยอะแยะฮะแล้ว ก็เลยกลับมาพร้อมกับความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
จริงต้องลองดูก่อน